เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆมาชมเลือกสีเลือกใช้นะครับคันนี้ พื้นที่กว้างขวางเลย บรรยากาศดีบ้านยกพื้นครับใต้ถุนสูงใต้ถุนก็ไว้จอดรถกันได้เทพื้นเรียบร้อย ตีกั้นห้องทำเป็นบ้าน2ชั้นไว้นั่งเล่นกันได้นะครับ ไม่เตี้ยเกินไปครับใต้ถุน ในตัวบ้านสวยสะอาดพร้อมอยู่ มี3ห้องนอนครับ2ห้องน้ำ2ห้องเก็บของนะครับ1ห้องโถงนั่งเล่น1ห้องครัว หน้าบ้านกว้างขวางจอดรถได้หลายคันบรรยากาศดีมากเหมาะทำบ้านพักตากอากาศ ขายเพียง 1,700,000 บาทเท่านั้นเองบ้านหลังใหญ่ๆพื้นที่กว้างๆครับ 1,700,000 บาท วิวทุ่งนาครับมีระเบียงด้านหน้าด้วยเปิดออกไปเป็นวิวทุ่งนา โปร่งโล่งสบายไว้พักผ่อนหย่อนใจ ชิลๆครับมีพื้นที่เหลือไว้ปลูกต้นไม้ทำสวนได้อีกนะครับ ต้นไม้ต้นใหญ่ครับเก็บผลผลิตได้แล้วมะม่วงมะปรางครับลูกใหญ่ๆเลย มีทุ่งนาครับนก มาหากินอาหารตามทุ่งครับบรรยากาศสุดชิลครับสไตล์บ้านนาบ้านทุ่งราคาก็ไม่แพงครับบ้านหลังใหญ่พื้นที่กว้าง ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าบ้านสวยราคาย่อมเยาเลือกซื้อกันประจำทุกวันได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับบ้าน ดีๆบรรยากาศดีๆเลือกซื้อกันทุกวันครับฝากกดถูกใจให้ด้วย แปลงนี้อยู่หนองตูมครับจังหวัดขอนแก่น เบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย จะนัดดูที่ดูบ้านหรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดต่อผู้ขายโดยตรงได้เลยครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ